สวัสดีค่ะ ในการพูดคุยเจาะลึกวันนี้ เราจะมาคุยกันถึงข้อมูลเกี่ยวกับหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งค่ะ Su Ki-Da ปี 2005 นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเหมือนว่าหนังเรื่องนี้จะมีกลิ่นอายเฉพาะตัวอยู่พอสมควรเลยนะคะ คล้ายๆที่เราเคยคุยกันเรื่อง Hana and Alice คือบางคนอาจจะชอบมาก บางคนก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ
ครับผม
เราก็จะมาดูกันค่ะว่าอะไรที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจ ทั้งเรื่องราวประเด็นแล้วก็สไตล์การเล่าเรื่องที่เขาว่ากันว่าค่อนข้าง unique เลยทีเดียวค่ะ
ครับ
เริ่มจากเรื่องย่อก่อนเลยนะคะ ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยตัวละครหลักคือยูสุเกะที่เอตะแสดงนะคะ เขาชอบไปเล่นกีตาร์ริมเขื่อน
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมห้องคือยูที่แสดงโดยอาโอยเมียซากิเนี่ยแหละค่ะ คอยมานั่งฟังอยู่เงียบๆข้างๆตลอด
อืม เป็นภาพที่น่ารักดีนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เหมือนความสัมพันธ์มันไปไม่ถึงไหนนะคะ เพราะว่าข้อมูลบอกว่าพี่สาวของยูเอง ก็ดันชอบยูสุเกะเหมือนกัน
อ้าวเลยครับ
ค่ะ ยูก็เลยพยายามจะเหมือนช่วยพี่สาวนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ
ครับผมเข้าใจได้เลยครับ มันคงเป็นสถานการณ์ที่อึดอัดน่าดู
ใช่ค่ะ แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือตอนที่ยูสุเกะเหมือนจะรวบรวมความกล้าพูดอะไรสักอย่าง
ครับ
แต่กลายเป็นยูเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นฝ่ายจูบเขาก่อน
อ้อ
แต่เรื่องมันไม่ happy นะคะ เพราะยูสุเกะกลับตกใจแบบวิ่งหนีไปเลย ทิ้งให้ยูยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น
โห น่าสงสารเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้บวกกับเรื่องอื่นๆอีกทำให้ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันอีกเลย นานถึง 17 ปีเลยค่ะ
17 ปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ข้อมูลบอกว่ามันน่าสนใจมาก
ครับ ผมว่าไอ้ตรง 17 ปีนี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญเลยนะ จากข้อมูลที่ได้มา มันไม่ใช่แค่เวลาที่ผ่านไป แต่มันคือช่องว่างของความรู้สึกที่มันไม่เคลียร์ มันค้างคาอยู่
ๆ อืม
เป็นความอาอักอวนใจที่ไม่เคยได้พูดออกไป แล้วพอต้องกลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังเวลาผ่านไปตั้งขนาดนั้น โห มันคงหนักอึ้งน่าดูเลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คือตัวละครคงพูดอะไรไม่ออกแบบอำอำอึงอึงเพราะมันมีทั้งเรื่องพี่สาวความรู้สึกตัวเองที่สับสนอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเลยกลายเป็นภาพแบบนั้นคืออยากพูดแต่พูดไม่ได้ ซึ่งถ้าเทียบกับหนังอีกเรื่องที่ข้อมูลพูดถึงอย่างคอมเรนคัมชัย
อ๋อค่ะ เรื่องนั้นก็บรรยากาศอึดอัดเหมือนกัน
ครับ แต่เรื่องนั้นมันจะเน้นไปที่การเลิกราที่ค่อนข้างชัดเจน แต่สำหรับ Su Ki-Da เนี่ยข้อมูลชี้ว่ามันเน้นไปที่ ความรู้สึกที่บอกไม่ได้มากกว่าครับ
อืม
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ข้อมูลเน้นย้ำก็คือ การที่หนังสามารถถ่ายทอดอารมณ์ซับซ้อนพวกนี้ออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งบทพูดเยอะเลย
แล้วไอ้ความรู้สึกที่บอกไม่ได้เนี่ยมันส่งผลไปถึงสไตล์การถ่ายทำด้วยใช่ไหมคะ ที่เขาว่ามันนิ่งมากๆ เหมือนดูภาพถ่ายเคลื่อนไหว
ใช่เลยครับ
บางทีตัวละครเดินออกจากเฟรมไปแล้ว แต่เสียงยังอยู่ หรือตัดสลับภาพคนนิ่ง ๆ กับภาพวิวก้อนเมฆแม่น้ำอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ สไตล์ภาพแบบนี้ในทางศิลปะภาพยนตร์นี่ถือว่าโดดเด่นแล้วก็กล้ามากนะครับ
ค่ะ
การใช้ความนิ่ง ความเงียบ ภาพวิวต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่สร้างบรรยากาศสวยๆ นะครับ แต่มันเหมือนขับเน้นความรู้สึกข้างในของตัวละครที่มันปั่นป่วน อึดอัด ให้คุณดูสัมผัสได้
อ๋อ
แต่ก็ต้องยอมรับตามที่บทวิจารณ์เขาว่าไว้นะครับว่าสำหรับคนดูที่แบบมองหาความบันเทิงหรือจังหวะเร็วๆหน่อย สไตล์แบบนี้ก็อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อยๆหรืออาจจะหลับได้เหมือนกัน
<laughs> ก็น่าจะจริงนะคะ
ครับ มันค่อนข้างท้าทายสมาธิคนดูพอสมควรเลย
แล้วการที่หนังมันนิ่ง ๆ เนิบ ๆ ขนาดนี้ มันมีอะไรที่ทำให้คนดูยังอยากติดตามอยู่บ้างคะนอกจากบรรยากาศ
จุดนี้บทวิจารณ์ก็พูดถึงไว้นะครับว่า ถึงจะเนิบๆแต่หนังก็มีโมเมนต์เล็ก ๆ ที่น่าสนใจซ่อนอยู่ อย่างเช่นฉากที่ยูแอบเห็นยูสุเกะตอนกลางคืน มาซื้อของจากตู้กดอัตโนมัติ
อ๋อค่ะจำได้ว่ามีฉากนี้
ครับ แล้วทำท่าแบบหลับๆล่อๆ รีบเอาของซุกเสื้อแล้ววิ่งหนีไป ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าซื้ออะไร แต่มันก็สร้างความสงสัยปนเอ็นดูนิดๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่มันเผยเสี้ยวเล็กๆ ของความสัมพันธ์ของความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ซึ่งฉากทำนองนี้มีอยู่สองครั้งในเรื่อง
อ๋อ เป็นเหมือนรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ใส่เข้ามา
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทำให้หนังมันมีมิติขึ้นมา ท่ามกลางความนิ่งโดยรวม
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าความน่าสนใจมันซ่อนอยู่ใน detail พวกนี้นี่เอง
ครับผม ดังนั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย Su Ki-Da ก็เป็นหนังที่ต้องใช้พลังงานในการดูพอสมควรเลย
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ถูกจริตทุกคน ไม่ใช่หนังรักใสๆตามกระแสทั่วไป แต่ก็มีองค์ประกอบที่น่าสนใจ มีความเจ๋ง มีชั้นเชิงซ่อนอยู่ ทั้งการแสดงอารมณ์โดยไม่ต้องพูด สไตล์ภาพที่สื่อความหมาย แล้วก็ปมเล็กๆ ที่ทิ้งไว้ให้คิด
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะครับว่า การเล่าเรื่องแบบนี้ที่เน้นบรรยากาศ เน้นความรู้สึกข้างใน มากกว่าเหตุการณ์ภายนอกเนี่ย มันจะสื่อสารกับคนดูในยุคนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
งั้นโดยรวมแล้ว Su Ki-Da ก็เหมือนพาเราไปสำรวจความรู้สึกที่ไม่เคยได้พูดออกมา ที่มันค้างคาอยู่ถึง 17 ปี ผ่านภาพนิ่ง ๆ สงบสงบแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทั้งอึดอัด ทั้งมีเสน่ห์ในความเงียบนะคะ แล้วมันนำไปสู่อะไรต่อคะ พอเขากลับมาเจอกันแล้ว
ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทวิเคราะห์ก็คือ หนังไม่เฉลยครับ
เอ้า ไม่เฉลยเหรอคะ
ครับ หนังเลือกที่จะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปหลังจากที่ทั้งสองคนกลับมาเจอกันในรอบ 17 ปี คือทิ้งให้คนดูไปจินตนาการต่อเองเลย
โห
ลองคิดตามดูสิครับ คนสองคนที่มีประวัติศาสตร์ความรู้สึกที่ซับซ้อน ที่ไม่ได้พูดออกมาต่อกันนานขนาดนั้น กลับมาเจอกันอีกครั้งในวันที่โตขึ้นแล้ว
ค่ะ
ทางข้างหน้าของพวกเขามันจะเป็นยังไงต่อไป จะพูดไหม จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้แหละครับคือคำถามที่หนังฝากไว้ให้เรากลับไปคิดต่อเองครับ
ทิ้งปมไว้น่าคิดมากเลยค่ะ